เป็นไงบ้างพ่อวันแรกของการเรียน
ก็แล้วนี่นางนางบ่สบายน้ำ
เออ
บ่สบายถ้าถามว่าแก้ได้แก้ได้นางมีความตั้งใจ
อ่า
เออก็สิค่อยแก้มื้อละน้อยครับแก้วิธีการเปิดหัวข้อ แล้วขอฟังเสียงแน่นๆบ่ให้ว่า
อ่า
แล้วขอฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนแฟนบ่แม่นแฟนแฟนเด้
แน่นแน่น
อืม
เอาลองว่าดิ แล้วขอฟังเสียงแน่นๆ
และขอฟังเสียงแน่นแน่น
เออมันก็ค่อยดีขึ้นลูก
แน่นแน่น
ยืนยันว่า
ยืนยันว่า
แฟนแฟน
แฟนแฟน
เอออย่าเขาอย่าดันแฟนแฟนมันสินั่นเอาเบาๆยืนยันว่าแฟนแฟนเดี๋ยวจะสอนเทคนิคการใช้ไมค์ด้วย
อ่า อ่า ใช่เนาะเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปอันนี้อันนี้เรียนแล้วนะครับอันนี้จบคอร์สเอ้ยจบวันนี้แล้ว
ยังไม่ได้จบเลย
ยังไม่ได้จบคอร์สเลยเพิ่ง
อันยัง
จบจบวันนี้
เพิ่ง
ไม่ได้เริ่ม
วันนี้จบเอายังไม่เริ่มเลยเหรอ
ยังไม่ได้ <laughs> ยัง บอกซื่อๆว่า
อืม
คือเราต้องเริ่มให้เขาคุ้นเคยก่อน
อืม
มันไข่อยู่
ยังไข่ อ่ะเดี๋ยวให้พ่อพักผ่อนให้พ่อกินข้าว
พ่อไม่ได้พักผ่อนพ่อจะขึ้นทำงานแล้ว
แล้วแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณพ่อยุทธมากนะครับขอบคุณครับคุณแม่ด้วยครับ
มาลวดของเหลียงนอนเหลียงอยู่
<coughs> อืม
มื้อหน้าหนูสิพาเพิ่นมาตะเวนอยู่ค่ะ
อันผู้ใดอยู่ตรงหน้าสบายจริง
ขอบคุณค่ะพ่อ
มาแต่เว้นแม่ จ้า
อู้
มาช้า มาช้า
ไม่ใช่ค่ะอัง หนูไม่ได้มาช้า
แต่หนูมาสาย
หนูไปกินข้าวอยู่
เมื่อกี้ชี้นิ้วอะไรคืออะไร
หนูจะไปหาพ่อแหลม
เดี๋ยวเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ
เอาวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็โอ้ยพี่ว่ามันก็ยากแต่ค่ะ แบบว่า หนูอะเคยชินกับการร้องแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ว่าวอีสานสิลูกว่าวอีสาน
แล้วมันต้องมาเปลี่ยนไงคะแล้วแบบว่า โอ้ยมันชินไม่ให้แบบนี้แล้ววันนี้ นี่เลยเนาะวันนี้
อืมมันก็ต้องแก้ไขอะเนาะ
ใช่ค่ะมันก็มันก็ต้องเฮ็ด
มันก็ต้องเฮ็ดมันต้องมันก็ต้องทำถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำตอนไหน
แต่ว่าก็เฮ็ดไปทีละน้อย
เออนี่พี่มีข้าวดีจากแม่นุชมาอุ้ยอุ้ยไม่บอกเลยจ้า
เยอะอหย่างค่ะ
ให้ดูแป๊บเดียวห้ามพูดนะ
โอเคค่ะ หนูเร็วๆพี่ออส
ห้ามพูด ห้ามพูดนะ
โอเคค่ะ
ห้ามพูดเด็ดขาดนะเดี๋ยวความลับแตกอันนี้รู้กันสองคนนะไม่มีใครรู้แล้วเนี่ย
โอเคค่ะ คืออะไรคะ
ให้ดูแค่นี้ก่อน
อืม
ดูดูดูปากพี่
เดี๋ยว
ให้เขาดูเวลาทำ
อันนี้คืออะไรคะ
เออ
เดี๋ยวหนูดูก่อน
ดูดูปากพี่ดูปากพี่
เอาของผู้ใดสนะค่ะ
เออของเราอะแหละ
พี่รีบค่ะ
ยังยังนะยัง
เดี๋ยวหนูดูใหม่ได้ไหม
ยัง
หนูดูใหม่ได้ไหมเอาหน้าหนาว
ยังยัง
จะไปไหนกัน
โอ้ย
พี่รีบค่ะ
ยังนะยังยังทำเอาไว้ก่อน ทำเอาไว้ก่อนห้ามบอกใครนะเรื่องนี้เอาตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
ได้ค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นทุกคนก็อยากรู้เอาถ่ายคลิปแล้วทุกคนก็อยากรู้อีก ไม่บอกนะครับไม่บอกว่าเรื่องอะไร
จักเราเว้าอิหยัง
เอาแล้วแม่
ขนาดขนาดแม่ยังไม่รู้เลย
ห้ามบอกแม่มา เออ
อ่าแม่นุชส่งอันนี้มาแต่ว่าไม่ให้บอก
อ้าว
เออแบบเราตื่นเต้นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอ่าอะไรนะ
ไม่ใช่อันนี้คือเริ่มตอนไหนคะ
นี่เดี๋ยวพี่อุ้ยนี่ไม่พูดเดี๋ยวไม่เอาละเลิกเลิกคุยเรื่องนี้ละแม่ติ๋มสวัสดีครับ เลิกเลิกคุยเรื่องนี้ละ
ไปหาพ่อแหลม โอ้
แม่หนูก็สิมาหาว่าแล้ว
ใจตรงกันจังเลย
อืม
แม่เอาให้เสียงหาย
ไปทางคุณไปทางคุณมันจังมืดไปทางคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ติ๋มไปเอากล่อง
อะไรนะเอาวันนี้ วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างเออวันนี้ได้ไปเข้าคุยไปเรียนกับพ่อยุทธเป็นไงบ้าง
เอ่อได้ความรู้มือละละน้อยค่ะเพราะว่า มากับคำแล้ว
มื้อหน้ามาตะเวนเราต้องมา
แล้วทำไมมาค่ำอ่ะ
มันก็ไปกินข้าวอยู่ค่ะ
เอาก็ใช่ค่ะไปกินข้าวแล้วก็
อ๋อ
มื้อเช้าไม่ได้กินเลยเช้าๆก็สวย
สระผมไดร์ผมอีกค่ะ
อืมแม่ช้าใช่ไหม
ก็สิหวีผมผมที่มันหยีน่ะ
แม่มาช้าใช่ไหมแม่อาบน้ำช้าเลยว่าไง
แม่เออแม่นี่แหละค่ะแม่ความคิดแม่เองค่ะ แม่แม่ตื่นตั้งแต่ห้าโมงเช้าพู้นค่ะมื้อใดก็ได้
เออ เออ เออ
เพราะว่านอนบ่หลับค่ะตื่นขึ้นมาแล้วก็เออต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซะก่อนแล้วค่อยไปนอนใหม่ค่ะ
เออ เออ เออไปนอนมา
แล้วก็บ่บ่ปลุกลูกเดะค่ะต้องปลุกลูกเวลาเดียวก็คือบ่ายสามถึงสี่โมงคือเธอต้องลุกแล้วอาบน้ำแต่งตัวรอรถเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ก็
ใช่ค่ะ
เนาะเมื่อกี้ได้นั่ง
แต่ว่าตอนเที่ยงอะแม่หนูอะเปิดเพลงเสียงดังหนูก็เลยตื่น
อืม
บัดนี้หนูก็นอนบ่หลับเลย
อืมเปิดเพลงอะไรแม่เปิดเพลงอะไร
หนูก็เลยมานอน เปิดเพลงที่หนูร้องนี่แหละค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็
ฟังเสียงแน่นๆยาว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 เด้อดังเด้อ
พี่โอ๊ต ถ้าจะ ถ้าพี่โอ๊ตว่าแบบนี้หนูบ่รู้
ใจกลางต้องไป
เดี๋ยวตลอดอีก
แต่แต่พ่อยุทธก็สอนดีโอเคเลยค่ะเปิดปากให้กว้าง
อย่าเสียงดัง
ลมมาค่ะลม
อืม
รถจะตามเราไหม
เอ้า
ทำไมทำไมจะต้องเสียงเบาๆด้วยล่ะ
ก็
ฮะ
เดี๋ยวพ่อแหลมจะไปนั่น
นั่น เราต้องไปเตรียมตัว sound check ก่อนนะเนี่ย เอาไงเนี่ย เอาไง เอาไงเอาไง จะไป sound check ก่อนไหม
เดี๋ยวค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องติดตามนะฮะว่าน้องฮักแพงนั้นซ้อมเพลงอ่าเขาเรียกว่านานานาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนาอะไรนา
นาสิก
นาสิก
นาสิกนาสิกคือหูดัง
นาสิก เออครูดังก็คือจะเป็นยังไงเนาะต้อง ต้องติดตามกันนะครับ ว่า
ไป
น้องจะทำได้ไหมนะฮะ
มาจากพ่อแหลม
ก็ขอบคุณทุกการติดตามเนาะเดี๋ยวผมจะลงรูปลงอะไรให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ
เดี๋ยวมานี่
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะโอเคคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ แตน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  ยังไม่มา
พ่อดิ
พ่อแหลมเด้ค่ะ อืมบ่ได้มาติค่ะ มาแต่บ่ทันฮอด
ยังมาไม่ถึงโอ้
โอ้
ย
ย นู่นสา
โอ้ย
แม่กินเขาไปค่ะ
กินแล้วจ้ะ อ๋อได้เลย
ก็ปลาวัน บนเตี้ยไม่มี
ฮักแพงผิดหวังอย่างแรง
ฮักแพงผิดหวังอย่างแรง
ไอ้ฝากสอบมาให้พ่อ
ทำไมมีอะไรกับพ่อแหลม
ก็คิดฮอดค่ะคิดฮอด
คิดฮอดพ่อไม่ไปหาเลยใช่ไหม
หนูก็จะมาหาพ่อนี่ไง
พ่อไปไหนแม่นุ้ยเอาความจริง
หนูรู้
ไปไหน
จุดจุดบังไฟ
เออแม่นุ้ยเขาไม่กล้าบ่นแล้วหนูต้องบ่นพ่อหน่อยละ
ไม่ได้ เป็นความสุขของพ่อแล้ว
อ๋อความสุขของพ่อใช่ไหมแม่นุ้ย
สุกจนล้นสุกจนเปีย
ฮะ
สุกจนเปีย
สุขจนเปี่ยด้วยโอ้ยนอ เอาและนี่แหละความสุขวัยเกษียณ
จะมาแล้วแหละแต่ยังไม่ถึง
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับทีมงานเขา
อ๋อเขามีทีมงานทีมงานมารับมารับถึงที่เลย
รับส่งถึงที่
โอ้ยนอเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวเข้าไป
อ่า
เดี๋ยวไป
ซ้อมโชว์
ไป sound check
แต่ละมายืนมามือนี่
วันนี้จะไป sound check อะไรอีกเนาะวันนี้มีอะไร
ก็ซ้อมโชว์เหมือนเดิมไหมคะ
บ้าน อัน
ซ้อมโชว์
เพราะว่า
คันได้ยินข่าว
เหมือนเดิม
เมื่อวานนี้ก็มีผิดพลาดอยู่
ว่าหลานมาหาคือสิดีใจแท้
อ๋อ ช่วงก็มีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนาะ
เดี๋ยวมาจอบใหม่
เดี๋ยวมาจอบใหม่
เดี๋ยวเราก็มา
อ่า อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวไปซ้อมเดี๋ยวไปซ้อม
ค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเช็คชาวก่อน เช็คชาว อุตส่าห์เขาแบบว่ากระซุบกระซิบกระซับกันมาได้เจอแจ็คพอต อืม อ่ะเป็นไง เดี๋ยววันนี้ซ้อมอะไรนะ ซ้อมโชว์
ไม่รู้ว่าจะได้ซ้อมโชว์หรือว่า sound check
อ๋อ
ถ้า sound check ก็ sound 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 ติม
ชาวชาวเช็ค ชาวเช็ค
ซ้อม
เช็คเบาไหมเบาไหม
sound check
เพลงอะไร
ซาวติมค่ะซาวติมถ้าเกิด
สาว เบื่อสาวติดว่ะ
ตอนนี้หนูกำลังแกะอีกลำเพลินกรหนึ่งใช่ไหมคะแม่ติม
เพลงอะไร
ใช่
เพลงกรอะไรเอ่ย
ลำเพลินเจริญใจ
เจริญใจ
ฟังลำเพลินแล้วจะเล่นหัวใจเหรอ อ่ะ
ถ้าหนูร้องได้พี่ออต้องมีรางวัลให้หนูนะ
โอ้เดี๋ยวให้หอมแก้มหนึ่งที
โอ้ไม่เอาค่ะ
เอ้ยรังเกียจเหรอ รังเกียจเหรอ ขึ้นเลยขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยว ให้น้องสาวเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน